งานของเรา มันบ่ได้อยู่แต่งานไลฟ์สด ผมบอกทุกคนเลยตามความจริงเลยครับ ณตอนนี้
ยิ้มไหมยิ้ม
โปรโมเตอร์จัดงาน เซ็นเตอร์ในการจัดงาน เตรียมความพร้อมที่จะรองรับงานให้เราทั่วประเทศ
สวัสดีค่ะ
แต่คือประเทศเปิดเขาออกงานวงใหญ่ได้เลย
สวัสดีค่ะพี่น้อง คุณแม่กำลังแต่งสวยอยู่ค่ะ
เขาอยู่ไปโชว์ผลงานได้เลยแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันค่าแค่โควิด
คุณแม่กำลังแต่งสวยค่ะ
โควิดเขาเฮ็ดหยังบ่ได้หลายเขาก็แค่ว่าไลฟ์สดกลุ่มปิดไปพอได้ สร้างกระแสไป แต่ว่าคันประเทศเปิดเดี๋ยวนี้หลายๆวงเห็นเขาโพสต์ลงไป ก็เฮารู้กันเนาะ ครับก็จะสิไปได้ส่ำใด อันนี้ผมก็ จริงๆแล้วความชัดเจนมันก็บ่ทันได้ 100% สำหรับระบบประเทศ เฮาก็ทำการไลฟ์สดของเฮาไปไลฟ์สดเฮาเขียนอย่างเนี้ยเดี๋ยวผมสิตีกรอบให้ อาจจะมีกิจกรรมในการร้องการรำการโชว์การหยังก็ว่ากันไป
วันนี้คุณแม่ก็ถ่ายโปสเตอร์นะคะ
นะครับเพราะว่าเฮาวางแผนไว้เบิดแล้ว ในส่วนหลาย กระบวนการทำงานและก็ในส่วนของงาน
วันนี้คุณแม่แต่งหน้าไปทำอะไรคะวันนี้
มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดอิหยังดอกเพราะว่า
ก็คือว่าหมู่เจ้ามาอยู่กับเพชรลำเพลินแล้ว
เห็นลูกเต้าแต่งก็เลยอยากแต่งซื่อ
บ่ลืมงาน
มาเป็นพรีเซนเตอร์
ผมการันตีครับ
เป็นพรีเซนเตอร์ซื่อๆดอกค่ะ
ขาดบ่มี
ลงเฟซสวยๆจ้า
เพราะว่า ด้วยเจ้าภาพที่โทรหาอยู่หลังไมค์ ในช่วงที่ผ่านมา
บ่ได้มีตำแหน่งหยังเด้อค่ะ
เจ้าภาพคันเฮาเห็นเฮาโชว์คือใส่ชุดเพชรแค่เท่านั้น
บ่ได้มีตำแหน่งหยัง เฮ็ดเล่นๆ
เขาเจ้าก็สิ
ประเดิม
ต้องการที่สิจ้างไว้แล้ว อันนี้เขาเจ้าเว้าเลยหลายก็ถือว่าขอให้เป็นบุญบารมีแล้วกัน
พักผ่อนทำผม
แล้วก็ออก
สวย
ต่อ
แก่ได้
มากๆค่ะ
ไป
ที่เขาจัดงาน
ขั้นตอนต่อไปก็จะทำผมนะคะ
โดยการว่าจ้าง
เดี๋ยวทาลิปก่อน
อืม
เขาก็ติดต่อคิวไว้หลายเติบแล้ว นี่
<laughs>
ผมจะการันตีให้ทุกคน
อัชรา
บ่แม่นว่า
สวยไหมคะ
ผมมาเพชรลำเพลินผมมาเพชรลำเพลินแล้ว
สวยมากเลยค่ะ
เจ้าก็
ต่อไปเขาเจ้าสิมีการมีงาน
อยู่ สั้นแดง
นี่มันเป็นจังซี่ได้สมัยก่อน
สั้นแดงอยู่หรือเปล่า
มาสร้างซอยเขาเจ้าก็เป็นหมอลำใหม่เนาะ
คุณแม่เปลี่ยนลุคได้มือนี้
แหมค่ะ
เปลี่ยนลุคค่ะ
บ่ฮู้ว่าสิมีงานมีการต่อไปนี่อันนี้คือ
แปลงร่าง แล้วก็แปลงร่าง
สิไปหมดเลย
เมนค่ะแปลงแต่งร่าง
แต่อันนี้ผมการันตีพวกเจ้าแล้วว่าคันเฮาออกโชว์ขายหน้าปกนี่โปสเตอร์ได้แล้ว
เอาถ้าปากแดงให้เล่า
ถ้าเบิ่งเจ้าภาพ
เดี๋ยวอันนี้ไปซื้อเดี๋ยว
อันนี้คือ
ปากเติมทีหลัง
บ่ต้องคิดว่าเขาบ่มีงานครับ
อันนี้รองพื้น
สีซ่าสีใส่ชุดสีไหนคะ
แม่นบ่มี
เอาสีชมพูก่อน
ผมก็สิหาหม้องให้มีคือเก่าล่ะครับ
เอาสีอะไร
ท่านได้เห็นแล้วเนาะ
ล่าสุดเนี่ยสีบานเย็นก่อนค่ะ
บานเย็น
เอาทำผม
สีบานเย็นเลย
เพราะว่าผมอยู่กับผู้จัดงานกับ
ผมเอาไปเอานั่นแม่อยู่ใส่ผม
ผู้เฮ็ดงานกับ
ที่ เต็มอยู่แม่
เขาเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง
เออเอามาไปเอามาผมยาว
นี่กับผู้จัดงานผู้หนึ่งเลย
ไปเห็นผม
จัดงานหมอลำลงเพลง
แค่
ก็ตึงก็แต่
หมอลำผู้ เซียวผู้ใหญ่บ้านสาย
แค่ยังไม่ได้
ไปน่ะ
ผู้บริหาร อันนี้ทำความเข้าใจในการ
มันมีสูงว่ามีมัว
หลังจาก เซ็นสัญญาแล้ว
อ๋อเพิ่นสิไปเฮ็ดอยู่ทางพุ่นแล้วมาจ้ะ
การ
ผมแปลงล้วนหลวนเลย
สมาธิของเรา
โอ้ย
นะครับนี่
เข้ามาอันนี้กลัวไม่ได้
คือกฎระเบียบของเราแล้ว
แม่บอก
การป้องกันตัวการแต่งตัว
โอ้อันนี้ก็จะเป็น
มุมทำผม
มุมทำผมนะคะ
ที่บริหารก็
ผมหน่อยๆยังล้วนดี
ผม
ต่อ
นี่
ตะกี้ผมจนหนาหลาย
มีพื้นที่เราจำกัด
หนาจนว่า
ทุกคนมีเฟซบุ๊กเป็นของเจ้าของแล้วเนาะ
มัด จนว่าปวดหัวตะกี้
แม่นค่ะ
มีบ่ครับ
เอาไปนะโลนไปนะเครื่องเฮาเฮ็ดดู
ต่อไปเขาอยู่วงไหนครับ ไปวงไหนครับ
เท่ากันไหมคะ
ของแม่มันเป็นสีอัน
มันจะ
นี่เนาะ
แมน เพชรลำเพลิน
คนกลาง
เดี๋ยวเราให้ดูใกล้ๆ
คือ
นี
คำว่าเพชรลำเพลิน
ยิ้ม
มันมีที่มาที่ไปนะ
อย่าเบิ่งไก่หลายมันหนาเหี่ยว
โอ้ย
เพราะว่า
ต้อง
ไป
มองกันไก่นะลูก
พ่อ
มองการไกลเพราะว่าจ้า
มองไกล
ลำเพลิน
มันถึงจะมีสี
เพชรลำเพลิน
โอเคป่ะ
ค่ะเออจังสีจังสีจังสีนั่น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 
นั่นเห็นบอ
แต่ว่าคันเว้าอย่างเป็นทางการใส่ภาษาเลยนะเนี่ยแม่เล่าตั้งให้แล้ว
เอามาขายต่อลูก ขายต่อโลด
ชื่อ
ใส่ดูก่อนเพราะว่าให้มันโบกให้มัน
หมอลำ ยอดเด่น เพชรลำเพลินอันนี้เป็นฉายาเลยนะแต่ว่าฉายายังเป็นทางการแต่ว่าคำที่เขาใส่เป็นโลโก้เนี่ยคือเพชรลำเพลิน
โบกลงทางหลัง เพราะว่าแม่ไม่ชอบ จะใส่ปกโป๊ะไม่ชอบเลยเพราะว่าแม่มันเป็นคนข้อยาวไง
อันนี้รับต้องเข้าใจได้ยังไง
แม่สิ ลวกขึ้นอีกเด้
รวบรวบก่อน
เออกระรวบขึ้นสูงสูงตะลูก
แล้วสิไปต่อเติมช่วง
แล้วก็รวบมาล่ำเลยล่ะ
ช่วงนี้
ใส่ยังสีเด้
โชว์
จ้า
นะครับช่วงหมอลำยอดเด่นเพชร
เนี่ย
เอ้ย
ลำเพลินหรือที่หนึ่งเพชรลำเพลินดาวรุ่งเพชรลำเพลินนะครับ
ต้องเติมหนาด้วยแม่บันนี้รอบตึงต้องเติมหนาด้วย
เดี๋ยวเอาไว้อีกก่อน
ในส่วนต่างๆอันนี้
เนี่ย
ไอ้
รวบประมาณเนี่ย
สมาชิก ทุกคนได้เข้าใจ นะครับในการใส่โซเชียลโปรโมทเลยครับ
อ่ะมันบ่สูงมันสิบ่ดีเนี่ย
ใส่นามสกุลนับจากนี้
แม่แม่
เอามันสูงมันจังสิขึ้นตรงเนี่ย
เป็นต้นไปคือเพชรลำเพลิน
มัดไหม
เดี๋ยวหนูรูปอันนี้ก่อน
และการหลังจากท้ายโปสเตอร์แล้ว
มัดไหมให้มันสูงสูง
ค่ะ
จะไปคุยกับ
กึ่งกลางอ่ะ
ค่ะค่ะ
ทีมลำเพลินเนาะ
<laughs>
ผู้ใดสิ อยากมี เพจส่วนตัวเจ้าของอยากใส่เป็นนามสกุลเพชรลำเพลินแต่จะคุยกันอีกทีนึง
นี่ประกวดนางงามเนาะ
รายละเอียดแต่ว่าการสิอยู่ในกรอบการใส่โซเชียล
ไล่กระทงนะ นางงามมัน
สถานที่พื้นที่
เอาเขาจะ
แต่อยู่ในกรอบที่ว่าเราต้องมาชุมกันก็คือ
เขาเอื้อนยังก่อน
นางงามรุ่นแรกรุ่น
ถ้าใครอยากเป็นยูทูบเบอร์
เออ
บอกแฟนมาแต่ง
ยูทูบ
60ยังแก้วแล้วเนาะ
ตะกี้ 50จังแก้วได้ใช่หลัดเนาะ
ใน
เออ
50 ยังแก้วผู้ใดแต่งให้แม่บ้าง
ส่วนของยูทูบเบอร์ของเพชรลำเพลินนะครับ
บ่รู้หนูบ่ได้แต่ง
ช่องของ
แม่นบอก
แม่น
ผมเอง
ที่ว่าชุดเหลืองสีเหลืองแก่น่ะ
น้องพ่อน น้องทุ่ง
ที่แม่ถือป้ายเดิน
นะครับ ลูกชายลูกสาว
ย่างไปวัดเกือบกัดตีน
ผมเป็นคน ร้าน
แม่บุญบังไฟ
คุณแม่
เพชรลำเพลิน
บอกนี้อย่าง
บุญบักไฟนี่ล่ะ
ออกไปให้มันกว้างขวาง
ย่างไปว่าเกือบกัดตีนไหม
มีอยู่นี่จะคน
ย่างตั้งแต่หมู่
ที่ผู้เสียกระจัง
จากวัดใต้ไปพูดอะฮอดหมู่11กลับมาอีกไปถอดเกือบยางเลย
บอกจังก้าวกัน นะครับประสานงานกันเนาะเกี่ยวกับโซเชียลในเรื่องนี้
ย่างสนใส่เกือบส่วนสูงเกือบกัดตีนกัดสู้
แล้วก็ต่อไป หลังจากจบตรงนี้แล้วอันนี้ขอบอกรวบรัดจังหน่อยเพราะมันโดนแล้ว
เราโดนแล้ว
นะครับ
เราเบาได้แล้วมันโดน
งานสร้างแต่งหน้า
เนาะ
แต่งหน้า
2
อีหลีอ่ะ
แต่งหน้า
ชั่วโมงแล้ว3 ชั่วโมงแล้วดี
มีจบผู้งามผู้ใดแน่
ผู้เขานางเขาลาม
เป็น
นะครับ
การนัดเขาบ่ายโมงสิบ่ายสองแล้ว
นี่
การให้เข้าพิจารณา
ค่ะ แม่เอานี่มัดก่อน
นะครับตัวเอกพระเอกนางเอก
มันจังอันนี้มันจัง
กันอยู่
แน่นมันจังแน่น
ผู้ใดไทยโปสเตอร์ผู้ใดบ่ได้ไทยบ่ต้องเสียใจครับ
อยู่ข้างนอกเพิ่นกะกำลังประชุมกันนะคะปฐมนิเทศ
เฮา มีบทบาทหน้าที่ต่อไปทีมตลก
กะ ซ้ำถาเวลาแต่งให้พระเอกนางเอกก็มาแต่งให้คุณแม่เฮาก่อนนะคะ
แต่งตัวเลยเอาคอนเซ็ปต์เจ้าของเลยประมาณไหน
แม่ค่ะอันนี้
แม
วันนี้ไทย
่น
แต่งล้อค่ะ
คุณแม่เราสิ
แต่ง
จริงๆแล้ว
ประเดิมหน้าแรกสวยด้วยค่ะ
คำว่าผี ผมไม่อยากให้เป็นผีครับแต่งแสดงว่าแต่งตัวประมาณขันย่ายก็คือทนย่ายขันคือสวยก็คือสวยขันเจ้าของมีลูกหูขันผมบ่มักแบบ
ผู้เฒ่ากับซ้ำผู้เฒ่านั่นล่ะ เอาละเอาละเอาละ
แม่อยู่
คำว่าผีนะ
พอแล้ว
แม่ไปบีบจะบาทได้ก่อน
เอกลักษณ์ของท่าน
เดี๋ยวเขาไปแต่ง
มันทางบ่แม่
เป็นงานตะกอนยัง
ตัวย่ำใดครับ
มันทางตามันบ่
ทรงยังออก
เออมันทางตาข้าง
เดี๋ยวเอาไม่หรอก
โอ้ยลูกกบ ได้ลูกกบแล้วก็น้องจื้อ เดี๋ยวพอสิเปลี่ยนเพิ่มชื่อให้มันติดปากกว่านี้ ชื่อที่ติดปากก็คือคำนั่นคำที่มันติดปากเพชรลำเพลินแล้วก็น้อง
เจ็บบ่ มันตักหัวเท้า
เอ็ดดี้นะครับได้โยเสื้อได้โยดอกมันก็เป็นเอกลักษณ์ หลายคนอยู่เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวสิว่ากัน
เดี๋ยวเรามาชม
เดี๋ยวเรามาชม
ในบ้าน
นะครับ
ตอนสวยแปลงร่างเสร็จนะคะอันนี้คือเบื้องหลัง
ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวเราเอาไปทัวร์นะคะไปทัวร์
ตลกกระแจ้งเลยแต่งเป็นตัวสอบไทยโปสเตอร์เดี๋ยวกล่องต่างๆทำมา
ในบ้านว่า
แล้วก็ศิลปิน
มีใครบ้างนะคะอันนี้ก็จะเป็นทีมแต่งหน้านะคะของเพิ่น
นางเอกพระเอก นะครับตัวประกอบ เอาพอจะรู้หรอกว่าใครเป็นตัวประกอบเพราะว่าเอานี่เอาปูไฟก่อน
เข้ากันไหมน่ะ
เอาเรื่องที่สุดครับ
ตั้ม
จากหัว
ตาไม่ไหน
เพราะว่าเข้า
คนมักหยอก
สวัสดีค่ะอันนี้เป็นช่องของคุณแม่สุภาพค่ะ
ใส่รถกัน ต้องไปใส่
สุพจน์เลย
แมน
ใส่
โมไปสัมผัสของ
แต่งตัว ผ้าดี
อันนี้เป็น
นะครับ
สวัสดีค่ะ
ศิลปินนะคะ
เอาช่วงใกล้นี้ก็ ในพ่อในบอกจะไม่ในพอยุ่งว่าสิขอเสริมให้ครับ
คุณแม่ดารานะคะ จะกำลังแต่งหน้า
ไฟมี
น้องๆอยู่
ไฟมีไอโฟนก็ใส่บ่เป็น
ครับประมาณสัก10 กว่านาที
ค่ะ
ไอข้าวล็อก
ตายแล้ว
เบิดหลายกว่าเก่า
อันนี้พี่ ทีมงานมาจากเขมราชนะคะพี่อะตอมพี่จิ๋วนะคะ เชิญ
ฝากได้เด้อพี่น้องเด้อเพชรลำเพลินนะคะแม่สุภาพเราบอกว่า หมอลำ หมอลำสุดเด็ดเพชรลำเพลินนะจ๊ะนะ
<laughs>
เกือบมักแฟนเขาโทเราเกือบมักแฟนเขา ตอนที่รู้ข่าวตกใจว่าหน้าตาซีดเสียว <laughs> เพลงใครเอ่ย
ฝากคุณแม่ดารานำนะคะ หมอลำเพชรลำเพลิน แม่สุภาพก็กำลังเฮ็ดผมพอดีทั้งน่ะ
มีมงกุฎมาอยู่เนี่ยแต่มันใหญ่
นี่ค่ะ
เป็นผีเสื้อ มงกุฎมา
300 479 บาท เอากี้มาให้แล้วใส่
นี่
ถ้าได้ออกมาผมอยู่ในกล่อง ในกล่องผมไหมคุณอยู่ตารางอยู่ตาราง เปิดก้อนมูเลย
เฮ็ดจากเที่ยวกลายเป็นเที่ยวเฮ็ดอะไรมา
เก่งป่ะ
โลก
เออถ้าผิว
หางเสียงอันลูกข้อหนึ่งสองลูกไปลงแปดลูก
กุดน้อยๆเนาะ
อาเบาหลายหลายมันเห็นแล้ว
ลูก เราต้องเป๊ะ
มันกลึงกลางไหม
แม่ไปบอกเขาซอบอเนี่ย
จ้ะเอาไม้มาให้แม่นะไป
ว่า
เอาไม้มา
บ่ว่ามันโดนแล้วมันเสียเวลา
เอาไม้มาไปเอาไม้มา
เราเห็นอะไรสิห้ามเอา
เอาไลฟ์สดเบิ่งไปล่ำเด้อ
ขอไม้ให้คุณแม่สุภาพได้ไหม
ก่อนล่ำนี่คือเป็นครูบาอาจารย์ของเฮาเด้อ
เอาว่าบอก
แต่ว่าหันเพิ่นกระเบรกกันแล้ว
ที่ส่ง
เบรกกันดูอยู่
เบรกกันดู
ให้เฮาแล้วแล้วก็ผู้ยิ่งสิส่งให้ทุกคน
แต่ว่าเดี๋ยวคุณแม่เบรกนี่คืออยู่ตีแล้วเด้
คือ
แม่น
แจ็คลำเพิ่นอันนี้เป็นกรของวงเป็นกรลำ
จึก บางที
ของวงเป็นกรกลางเป็นเขามาโดยตรง
พวกเธอก็จะไปเชื่อบางทีเขาหลวง
ได้ไปฝึก
แม่นมันลวงมันลืมมัน
ลวก
สองคนนี่
ลวงมัน
พื้นฐานเลย
บางทีเขาหลวง
เกิน
ผู้ใดอยากมีความดี
นะ เธอต้องเบรกนะจ๊ะ
อะไรนะคะแม่
เนี่ยพวกเธออย่าไปเชื่อนะของสองคนนี้น่ะ
สิได้ผู้ใดมา ว่าจำก่อนจำเด้
บางทีน่ะเราอย่าไปเชื่อเขาเขาเป็นคนหลวงจ้า
เขาส่งของวงเขาล่ำให้ฟัง นะครับ
เราต้องคอยเบรกใช่ไหมคะคุณแม่
ล่ำให้ฟัง
ใช่เราต้องไม่เบรกลากล้อเลยจ้า
ไล่สดต่อไปนี้
อีหลี
เป็นการสร้างกระแสเฮานะครับไอ้เนี่ยเปิดฟังก็ได้ก่อนที่เฮาเรียนมาได้
แม่รู้นิสัยเขาดีจ้า ทั้งสองเลยจ้ะ
พ่อมาถึงตัวนี้แหละแม่มีความคิด
เขาจะลวงมากค่ะ
ถ้าใครรำได้สำเนียง
ถือว่าผ่านเลย
แม่สิอัด
น่ะเห็นไหม
หมายถึงว่าผู้ใหญ่บ้านกับ
เนี่ย
คุณพ่อแม่นบ่คะ
แมนค่ะก็จะเป็นคนลวงไปเลย
30 คนนี่ถ้าลำใดเพิ่นนี่เป็นก่อนมันบ่นี่ถือว่าเฮ็ดให้คนเห็นเนี่ยมันสิเป็นเรื่อง
โอ้ยเหรออยากหัว
สมมติว่าเขาจะบอก1 ชั่วโมงเขาจะยืดไปถึง2
ค่ะ
ชั่วโมง
2 ถึง 3 ชั่วโมงมัน
ใช่ใช่ใช่
นุ่มตัวไปนอกหาเมื่อกี้
เออหน่อยอยากหัว
ตอนที่เราประคองคือสิตาย
เขาต้องเอาพอเหมาะพอควรพอสมควร
แม่น มันสิน่าเบื่อ
แก่เวลา
เขาสิ
ต่อไปมีหน้าที่ตั้งหนามันก็ยังมีคุณค่าอีก
ลำเพลินไม่คน
อืม
ไม่ใช่ว่าเราจะเหมาหมดเลยไม่ใช่
แม่
อ๋อไม่มาไปสวยแล้ว
ค่ะ
ถ้าต้องไปเอาไม้มาให้คุณแม่เว้านะ
เอาไม้มาให้แม่แม่จะเบรกลากล้อเลย
<laughs>
ค่ะ
เอาล้าบ่ค่ะ นี่ กำลังจะเสร็จนะคะ
แม่ยังงงเลยนั่นล่ะ
พี่น้องโปรดติดตามตอนต่อไปด้วยค่ะเด้อ
บอกแล้ว
เพิ่น
ช่องครัวลำเพลินค่ะ
เมื่อกี้ไปว่าตั้งแต่ก็จ้า
บอกแล้วเรียบร้อย
ไปเบรกแล้วบ่จ้า
เบรกแล้วเบรกแล้วนายแม่บอกแล้ว
แม่ดีใจ
นายแม่สั่งไปเบรก
น้องบางคนเขารำกาฬสินธุ์เป็นรำสารคาม
เอามันคือตกวางตรงนี้เลย
ไม่
บ่อันนี้เราเสียวข้างมัน
เพิ่มนิดนึงก็ได้ละลูก
มันบ่เป็นวิกครอบหัวเนาะมันเป็นแค่
อันนี้เดี๋ยวสิเปิดให้ฟังรอบนึงเราคุยกันจบสรุป
สรุปแล้วค่ะพี่น้องข้างนอกเพิ่นสรุปแล้ว
รู้จะโดนๆผม
สรุปว่า
ต่อ
ต่อ
กูสิล่ำกูก็เลยสิบ่ได้ล่ำเนาะสู
อันนี้ท่านไง เอาไปพัน
กูบ่ให้กูล่ำจากก่อน
ทำแบบแบบ เราอยากได้ผมยาว
เอาสิบพันจังหน่อย
บ่เอาเพียงบ่พันหรอก
เดี๋ยวคุณแม่สุภาพสิออกไปล่ำแม่นบ่ค่ะแต่งหน้าแล้วสิออกไปล่ำถ่า
มันสิพอดี
ค่ะ
อันนี้มันตกมันบ่แม่น
อย่าบอกเพิ่นเพิ่นสิคิดต่อข่อย
วิก เอามาอีกเราเอาวีมา
เพิ่นคันได้เว้าแล้วเพิ่นสิคิดต่อข่อยเด้ FC น่ะ สิว่าข่อยไปตั๋วเพิ่นข่อยลำบ่เป็นดอกพี่น้อง แม่จักสิอยู่ได้ฮอดมื้อใด
สวด
<laughs> เพลงอีหยังก่อเหรอเพลงแม่ใหญ่หยังก่อ
ไม่ใช่อันนั้น
อ่า
ไม่ใช่อย่าง
ใส่หลัง
แม่ลำไพ่
เออแม่ใส่ล่างถ้วยแม่ลำไพ่เออ
ลำไพ่แสงทอง
แม่บ่ได้ยินจ้าเที่ยบ่ซื้อมื้อนี้หัดอันลูกตัวมาบอกแม่ซ้ำนี่ล่ะ
ค่ะ
แม่ท่องกวนนี้เด้อเอากวนหยังข่อยบ่เคยร้องจังซี่ข่อยท่องซ้ำนี่ล่ะ
นั่นนั่นนั่นอันที่เป็นช่อ
มื้อนั้นข่อยท่องเวลาซ้ำนี่ล่ะ
เอามาผ่านตา
ค่ะ
ท่องยามมื้อแลงตอนบ่ายไปฮอดยามมื้อแลงยามมื้อเช้ามาข่อยก็ท่องอีกยามมื้อแลงข่อยขึ้นฮ้านเลยค่ะ
<laughs>
ข่อยจื่อได้ถือว่าดีแล้วเด้ข่อยเฒ่าปานนี้แล้วเนาะ
แหละ <laughs>
จื่อบ่ได้
โอ้เพิ่นกำลังเปิด ทำนองให้
อยู่ได้ฮอดมื้อใด ให้แก่
มันครอบบ่ได้เดี๋ยวนี้
มันเป็นหยังแค่ขอบเนาะ
มันบ่แม่นให้ครอบหัว
มัดเลยก็ได้ตัวใส่มัดแล้วเอานั่นพันเอา
เออก็เอาพับเข้าไปจักหน่อย คันมาทางพี่หลายมันก็สิบ่สวย
มันสวมหัว
มันเป็นสวมหัวมันต้องเป็นของอัน บิ๊กเทิง
มัดเลย
ปากก็บ่งามบ่งามดอกปากก็ได้
แม่ไปบอกเขาอันให้อัน บอกเขามาหาเต้งโตก่อน
ผู้ใดแล้วกับผู้ใดบ่ทันได้รำก็มาแต่งเลยค่ะ
แม่ล่ะ
เดี๋ยวเราจะไปดูตอนคุณแม่แต่งเสร็จทุกอย่างนะคะพี่น้อง
ตอนนี้กำลังแต่งองค์ทรงเครื่องอยู่ค่ะพี่น้องอย่าฟ้าวเบิ่งไปเด้อมันผู้หาย เอาที่ว่าตอนสวยๆฉ่ำๆหวานๆจังเบิ่งเด้อค่ะเด้อ
เออ ใช่ใช่ใช่ โอเคคะ
เอาคลิป่นี้ฝากไว้ส่ำนี้แม่นบ่
ค่ะ
คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณพี่น้องครอบครัวลำเพลินเบิ่งแล้วให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ไว้บักกูดพร้อมทั้งหมากกะโลงนะคะ <laughs> เอาส่ำนี้ล่ะค่ะ
อ่า
ไปแล้วโพดโพบักโมบักแตงจวดจาดฟาดบึ้ม
จวดจาดฟาดบึม
พันนะเอามาเลยค่ะเอามาเลย
นะจุ
<laughs>
สวัสดีค่ะ
ได้
บ๊ายบาย ปิดเลยจ้ะ